คือหน่อไผ่น้ำเต้าครับ หน่อไผ่น้ำเต้า ถ้าปลูกไว้หน้าบ้านนี่ก็เป็นมงคลดีอย่างหนึ่งครับ ไผ่น้ำเต้า ได้ยินแต่ผู้เฒ่าโบราณว่าปลูกไผ่น้ำเต้าไว้หน้าบ้าน สิ สิบ่ขัดสนครับ คือจั่งกับน้ำนี่ล่ะครับ ผุดขึ้นมาเรื่อยเรื่อยครับ ก็เป็นของไอ้ตำนานของคนจีนครับ ไม้น้ำเต้า อยู่แถวบ้านเราบ่ค่อยมีดอกครับ แต่ว่าจะปลูก เขาเจ้าบ่ปลูกไว้ดอกครับ กินหน่อบ่ได้ ไม้น้ำเต้านี่ปลูกไว้ประดับหน้าบ้านครับ ไม้น้ำเต้า เฮ็ดไม้กะเทาก็ได้ครับ เฮ็ดสลักนี่ครับ ผมก็เคยเห็นหน่วยใหญ่จั่งซี้ครับ ว่ากินบ่ได้ดอก มันเป็นข้อ ข้อถี่ถี่อะครับ ข้อถี่ถี่ เฮ็ดไม้กันเทาแบบชูชกน่ะครับ ไม้น้ำเต้า ข้อเขาเจ้าลางคนก็ไปเฮ็ดขลุ่ยครับ เฮ็ดขลุ่ย เฮ็ดฝาปิดไวน์ครับ ลำต้น ลางคนก็ไปเฮ็ด โอ้ เฮ็ดได้หลายอย่างหลายแนวครับ ผู้หัวดีครับ เนี่ยครับ มันคือน้ำเต้า งามครับ แต่ว่าออกหน่อบ่หลายคือหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้เรากินล่ะครับ ถ้าอุดมสมบูรณ์ ปีละหน่อล่ะครับ ไม้น้ำเต้า ถ้าคือไผ่บ้านเรานี่ก็ออก ส่ำนี้ก็ออก บ่แม่นรอบ รอบเหง้าแล้วบ่ครับ นะครับ หน่อใหญ่สีทองดีครับ ผมก็เคยเห็นนี่ครับ หน่อสีทองดีครับ ข้อนี่เป็นปล้อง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 นะครับ งามดีครับ เฮ็ดขลุ่ย ผู้เขาเจ้าเฮ็ด ลางคนก็ไปเฮ็ดหวีด บั้งซาแต่ก่อนนี่ครับ หวีดซาครับ ผู้เขาเจ้ามักสูบซาแต่ก่อนผู้เฒ่า ว่าทางบ้านเราบ่มีนะครับ ของผมก็มาเห็นอยู่ อยู่นี่ล่ะครับ ไผ่น้ำเต้า ขอบคุณหลายหลายครับ ที่ให้แรงอกแรงใจในการทำคลิปครับ อันนี้ไม้น้ำเต้าครับ หน่อไม้น้ำเต้า ขอบคุณครับ